ครับพี่น้อง ตัดหญ้าก็แล้วเสร็จแล้วครับผม เกือบจะค่ำแน่ครับผม ตัดหญ้าย่างไก่ครับผมอยู่ปลายหน้าครับผม หญ้าน้ำข้างหน้าขั้นแท้นะครับผม ตัดให้ ข้างหน้าเอ้ย ข้างหน้าได้ สะอาดสะอาดแน่นะครับผมย่างง่าย นี่ก็เป็นหญ้าซิกแนวครับผมนี่ เหลือไว้สักก่อน เหลือไว้ย่ามจำเป็นครับผม แต่ว่า มืออื่นมือเหือผมก็มา ตัดขึ้นไปงัวแล้วล่ะ เพราะว่าหญ้าน้ำข้างหน้าก็เบิดแล้วครับผม นะครับผม ตัดได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าย่างไก่ครับผม ย่างเกือบครึ่งกิโลแล้วผมย่างขึ้นมา ย่างไก่ครับผม รถ บ่สามารถลงไปได้นะครับผมบ่ได้เฮ็ดทางลงไป ถือว่าย่างไก่อยู่ครับผม ตัดหญ้าซ้ำนี่ เป็นพวกกันหญ้าตระกูลแนวใดบ่ครับนี่ หญ้ายี่ห้อหยังบ่ครับนี่ เป็นดอกจังซี่นะครับผม คอมเมนต์มาบอก ผมได้นะครับผม ผมก็บ่รู้ว่าเป็นหญ้าอิหยังนี่แหละ หญ้าอิหยังอาราตัมอิหยังนำเพิ่นว่านะครับ เห็น YouTube ใน YouTube เพิ่นว่าอยู่ มันเกิดนำคะน้านะครับผมนี่ อัน เดี๋ยวว่า ก็บ่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์นะแต่ว่ามันเกิดแถวพูนนะครับ แถวปลายหน้าผมครับผม แถวปลายหน้าผมแล้วครับผม หมายถึงผมก็สิ ขึ้นเมื่อแล้วครับผมมันค่ำแล้ว ตัดหญ้าพอแล้วครับผม เมื่อหน้าค่อย ตัดไม้ครับผม มื้อนี้ค่ำแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับ การรับชมและติดตาม ทางช่องผมนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ